สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SP Max Tire นะคะ วันนี้มีมาแนะนำลูกค้าอีกหนึ่งคันเป็น Ford EVEREST นะคะ เข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นยางตัวไหนค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นยางที่ทางร้านของเราแนะนำให้ลูกค้านะคะ เป็นยางโตโยต้ารุ่น Open Country AT สาม นะคะ ลูกค้า ยางตัวนี้นะคะ เป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ มีรับประกันบาดบวมแตกเคลมเส้นใหม่ให้ลูกค้าฟรี หกสิบ วันนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ ทางร้านนะคะมีบริการหลังการขายให้ลูกค้านะคะ สลับยางถ่วงล้อฟรีทุก หนึ่งหมื่น โลนะคะ อย่าลืมนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ Ford EVEREST ที่เข้ามาเปลี่ยนยางกับทางร้านนะคะ ทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นยางโตโยต้ารุ่น AT สาม นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ